สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโปรดเกล้าปรับย้ายพลเรือตรีสกาย เภกะนันทน์เป็นข้าราชการในพระองค์พระราชทานยศพลเรือตรีวันที่ สิบห้า กันยายน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้รับโอนนายทหารสัญญาบัตรเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารมีรายละเอียดระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโอนนายทหารสัญญาบัตรเป็นข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของข้าราชการในพระองค์พ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สี่ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช สองสี่เจ็ดเก้า มาตรา ยี่สิบห้า มาตรา ยี่สิบเจ็ด และมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมพ.ศ. สองห้าห้าหนึ่ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นาวาเอกสกาย เภกะนันทน์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักส่งกำลังบำรุงร่วมกรมส่งกำลังบำรุงทหารอัตรานาวาเอกพิเศษปรับย้ายมาสังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ดำรงตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการพิเศษสำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์อัตราพลเรือตรีและพระราชทานยศพลเรือตรีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองห้าหกสี่ ประกาศณวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองห้าหกสี่ เป็นปีที่ หก ในรัชกาลปัจจุบันขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ